สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สุขุสุขคน วันนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 12 เดือนเมษายนพ.ศ. 2565 ครับผม วันนี้หัวเชยอก็มา พาแฟนเพจแฟนคลับมาทงไห้ทงนะ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว สาวล้วนๆเนาะครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้งัวสาวนะครับนะ งัวสาวทั้งคู่ครับผมนี่นะครับสาวหนึ่ง สาวแรกเนาะครับเนาะ เปิดในราคาแพ็คคู่หรือว่าแฟนเพจแฟนคลับอยากแยกกับจังโทรมาได้ครับเด้อ แพ็คคู่ก็ได้ครับผมแยกให้ก็แยกได้เนาะครับเนาะ นี่ครับ ออกสไตล์บามันไทยกลางเขาไปหาไงเลยครับนี่งัวสาวนี่ นะครับออกสไตล์บามันเลยเอาเลยนะครับเนาะ ลึงคอลึงท้องกับมีให้เห็นตามนี้เลยนะครับเด้อ ความสูงประมาณ130นะครับเนาะอยู่ในเกณฑ์นี้ครับผม ความสูงของเพิ่น เปิดไว้ในราคาแพ็คคูเดี๋ยวยังเปิดราคาพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ ไปเบิ่งอีกคู่เพิ่นก่อนครับเดี๋ยวยินราคาเพิ่นที่บ่อยากเบิ่งงัว ตัวคู่เพิ่นนี่ สีแดงเข้มนะครับเนาะ เปิดไว้กับราคามิตรภาพนะครับผม ราคาเบาๆราคามิตรภาพนะครับเนาะ นี่แหละครับตัวครูเพิ่น ในราคาเพจครูคมนี่ก็เปิดไว้ 63,000นะครับเนาะ 63,000เนาะครับเนาะ งัวสาวรุ่นๆล้าวเข้าเดียวกันแม่นี่อยู่ที่ประมาณ130นะ135นะครับเนาะแม่นี่ สีแดงดีเข้มดีครับผม แดงแดงเข้มๆเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ นี่นะครับ นี่นะครับมาหากันละมันครับผม คู่นี้นะครับเด้อ เปิดไว้นะครับเนาะ ขึ้นมาเกี่ยวกับงัวสาว ก็จังพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ เนื้อหนังดีครับตัวแดงนี่ เปิดในราคาแพ็คคู่กับ63,000ครับนี่63,000นะครับเนาะอ๋อ เริ่มหยอกกันแล้วครับ หยอกเยอะแบบเทิกแล้วครับนี่ คนนะครับตัวแดงลำตัวยาวดี แข้งขาคอเขา ถ้าเลือกงัวสาวซ้ำหน่อยเขาไปข้อก็ดีแนวหนึ่งนะครับผม เขาเลือกพอพันธุ์เองได้นะครับเนาะ มักพอพันธุ์ตัวใดก็ คัดเลือกเองได้หรือว่า เอาไปเป็นแม่พอกยาวๆแม่บอกแม่พันธุ์ยาวๆก็ได้กันคือกันครับนี่ นี่นะครับเนาะสองสาวนี่ เปิดไว้ในราคา63,000ครับผม นั่นนะครับ คู่นี้นะครับนะ สองตัวครับผม ราคาแสนมิตรภาพแหละครับนี่ ตัวหนึ่งออกเหลืองๆตัวหนึ่งออกแดงๆเข้มๆเนาะครับเนาะ ในราคากับแสนมิตรภาพนะครับ 63,000 เนาะครับเนาะ FC เรียกร้องมาครับผมเปิดราคาบ่อยๆเนี่ยดูๆแน่คนว่า นี่ครับตัวผู้กัน จิมิดำอมแดงนะครับเด้อ แต่ว่าตัวแดงๆนี่จิมิดำเป็นดำนะครับเนาะ พอไปเห็นแม่บอกแม่พันธุ์เป็นแม่บอกแม่พันธุ์เด็กเงาไก่เลยครับนี่ วัวสาวชุดนี้นะครับเนาะ เปิดไว้ในราคานี้ก็พร้อมส่งเลยครับผม ขาทบขาถอนหางมกหางดอกรับประกันให้ครับผม ทั้งสองสาวเลยนะครับเนาะ เอาเป็นมาแม่บอกแม่พันธุ์ สวยๆเลยนะครับเนาะบ่มีตำหนิเลยครับผม อันนี้ครับแม่นี่เพิ่นก็สิขอดังหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะนั่นแหละครับ ยุค CY C ลายแหละครับผม สาวนี่ยุค CY C ลายเลยเนาะครับเนาะคอกัน ลำตัวดีครับยาว แข้งขาคอเขาใหญ่ได้กันดีไม่หูดำ คอเขาก็ดำดียีมิก็ดำแล้วได้ครบเครื่องเรื่องมดบดนะครับเนาะ แม่นี่ก็จีมีคนก็อมดำอมแดงครับผม ออกสไตล์บามันไทยกลางเขาไปหาไง แต่ว่าแม่นี่ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เขาเลยเนาะครับเนาะ เปิดไว้ในราคาแพ็คคู 63,000 พร้อมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ ภาคอีสานบ้านเฮาส่งให้ฟรีนะครับผม คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ